คือในประเทศไทยเราอาจจะยังไม่มี turning point แบบหลักๆ อันใดอันหนึ่งที่เปลี่ยนให้ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจด้านอวกาศในปัจจุบัน
อืม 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 อืม
แต่ผมมองว่าสิ่งหนึ่งคือการที่ปัจจุบันเนี่ยครับไทยเราเข้าร่วมกับทั้งฝั่งของสหรัฐในโครงการ Artemis และก็ฝั่งของจีนในโครงการ ALRS เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นเลยว่านักวิชาการนักศึกษา
อืม อืม อืม
ผู้เชี่ยวชาญในไทยด้านอวกาศเนี่ยเรามีอยู่พอสมควรเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เราจะมีการส่งอุปกรณ์ทดลองครับ
อืม
เดินทางไปกับยานอวกาศของจีน
อืม อืม
เพื่อเอาไปวัดสภาพอวกาศบนดวงจันทร์เจอรังสีแบบเต็มๆเลย
อืม อืม เออ
จะต้องทำยังไงให้
ค่ะ
ตัวอุปกรณ์มันรอด อันเนี้ยต้องตอบโจทย์ทั้งในเชิงวิศวกรรม ในเชิงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สำคัญมากพอให้เขาเลือกโปรเจกต์ของเราไป
อืม อืม
แล้วข้อมูลที่ได้มาเนี่ยจะเอาไปใช้เพื่อศึกษาอะไรได้บ้างเพื่อแบบอนาคตจะส่งมนุษย์ไปอยู่บนดวงจันทร์
อืม อืม
เราจะอยู่รอดได้อย่างไร อาจจะมองได้ถึงแบบประเทศไทยเป็นเมืองแห่งเกษตรกรรม
อืม
เราขึ้นชื่อเรื่องอาหารอยู่แล้ว
อืม
อนาคตมนุษย์จะต้องไปอยู่บนดวงจันทร์จะกินอยู่ยังไงบนนั้นอาหารที่จะคงสภาพได้นานที่สุด
อืม
หรือเป็นระบบอาหารแบบปิดที่ไม่เสื่อมสภาพไม่เสื่อมคุณภาพลง
อืม
ผมว่าเนี่ยคือจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ประเทศไทยจะมีบทบาทสำคัญ อาจจะเรียกได้ว่าเราอาจจะเข้ามาอยู่ถูกที่ถูกเวลากับการมาของโครงการ Artemis การมาของ
อืม อืม
ALRS เรียกได้เลยครับว่าแบบแทบจะทั่วโลกกำลังจะเดินทางกลับไปดวงจันทร์กันอยู่ครับ
อืม อืม ค่ะ